สวัสดีจ้า กลับมาพบกับไมค์กับอีกเช่นเคยกับช่องพากินพาเที่ยวมันนี้กับมี่นี่ อืม ขนมจีนสั่วน้ำปลาร้าแล้วก็ใส่ปลาหมึก อยากกิน แล้วก็มีนี่ ผักกระถิน แซ่บๆนำกัน ก่อนสิมากิน ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าแม่ก็ฝากกดติดตามช่องพากินพาเที่ยวด้วยจ้ะ แม่จะได้มีกำลังใจในการลงคลิปต่อๆไปจ้ะ มาจ้ะ จวดๆนำกัน บ๊ายบาย มา ลดน้ำหนักได้หากินโกโก้หนูเนาะ เป็นตาจ่อยเนาะ โอ้ยอยากใส่มือว่ะ อืม แซ่บ อืม มาจ้ะ จวดๆนำกัน อืม หวานหวาน หนูมักกินกับป่นปลา แสบมือ สิใส่มือก็แสบ อืม แซ่บ อืม อยากกินน้ำ มัน เออหนูใส่พริกหลายเถอะ อืม ปลาหมึก ไป อืม แซ่บ พี่เมื่อใส่จักเลย นานจำไม่ได้หรอ หลายๆคนเนาะ อืมแซ่บ ถ้ามันจะแจ่มมังก่อนเนาะ อืม มันขึ้นกับตกเบิดขึ้นอะรถ ฝนก็ได้ โทรไปหาแม่อยู่บ้าน ฝนตกบ่แม่ ข้าวสิตายเบิดแล้ว แต่ต้นสาร รู้ ตกบ่ทั่วฟ้าตัวอีหรอก แม่บอกว่าเขาสิตายแล้ว เหลือต้นสาร เดี๋ยวจะพี่มาตกได้ดิ โหเวลาตกผ่ามัน เวลาคนไปเฮ็ดงานกับเวลาคนเลิกงาน กำลังแกะกำลังสีงาย ต้นอยู่ข้างบ้าน ขึ้นเองธรรมชาติต้องปลูก นอน้ำปลาแดก ไม่ซื้อเป็น <coughs> เป็นขวด ซื้อไปยังก็มันอยู่ไกลมองไปเห็น ต้องจัดตุ่มแล้ว แล้วว่ายี่ห้อมัน นัวดิ ลดน้ำหนัก เป็นแต่จอยนะ ลดมาสิบปีแล้วลงหาหกโลหนึ่งโอ้ ข้าวแลงกับว่ากินอยู่นี่ อยากงามก็อดทนเอา สวย ดูดปื๊ดขึ้นมาดีดใส่ตาของ อืม จับ ปลาหมึก อ้าวน้ำเผ็ด ปลาปาก ปลาหมึก อืม อืม อร่อยละ อืม แซ่บปาก ไปแล้วจ้ะ พบกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามช่องให้หนูด้วยจ้า สวัสดีจ้ะ